เป็นไหม
เป็น มรกต
มรกตเป็นไหม มรกตเป็นแค่สีเขียวเข้มชนิดเดียวและก็กลั่นตัวเป็นชนิดเดียวเป็นมรกตนะคะแล้วก็มีมูลค่าที่สูงกว่าหยกเป็นหลายล้านเท่านะคะเพราะถือว่าถ้าเป็นมรกตในปัจจุบันนี้มรกตที่ประเทศอัฟกานิสถานถือว่ามีค่าที่สุดเพราะเขาจะต้องไปขุดในภูเขาลึกลงไปแล้วก็เอาขึ้นมาแล้วมันจะเป็นกลั่นตัวเป็นตัวเล็กๆๆๆเขาจะเอามารวมกันแล้วเขามักจะเอามาทำมงกุฎให้กับพระราชาหรือพระราชินีหรือแหวนนั่นเองนะคะดังนั้นในประเทศไทยจึงถือว่ามีพระแก้วมรกตองค์เดียวที่เป็นมรกตชิ้นใหญ่ที่สุดใน โลกและแห่งเดียวของโลกนี่คือความสำคัญของประเทศไทยเห็นไหมคะดังนั้นเราจึงเห็นนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่บินมาเพื่อที่จะมายลโฉมพระแก้วมรกตว่าโอ้ องค์มรกตใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอนะคะเราเห็นว่าดูขึ้นไปเนี่ยเล็กๆนะแต่เราจะต้องดูไปจริงๆเนี่ยเหมือนเด็กน้อยเลยนะคะเด็กน้อยที่สร้างเป็นเป็นรูปพระพุทธรูปเหมือนเด็กน้อยเลยนะคะแต่เป็นมรกตนะคะที่สวยงามเหลืองเรือง นะคะอันนี้ก็จะเป็นพระแก้วมรกตที่ถือว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองในประเทศไทยเรามีพระพุทธรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะมีลักษณะแบบไหนหนึ่งพระแก้วมรกตสองพระพุทธโสธรสามพระพุทธชินราชสี่พระพุทธสีหิงค์ห้าพระพุทธชินสีหกพระศรีศาสดาแปดพระศรีสันเพชรอันนี้เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะคะนอกจากนั้นยังไม่รวมกับพระพุทธรูปโบราณที่ถูกสร้างมาในยุคต่างๆอีกอันนี้เป็นจำนวนมหาศาลแล้วก็สามเป็นมหาเจดีย์หรือเจดีย์ที่ถูกสร้างขึ้นมาในยุคต่างๆไม่ว่าจะมีหริภุญชัยอยุธยาสุโขทัยศรีสัชนาลัยธนบุรีตลอดจนถึงรัตนโกสินทร์ก็มีการสร้างมหาเจดีย์เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและบรรจุของมีค่าเพื่อที่จะถวายกับพระพุทธเจ้าดังนั้นในประเทศไทยของเราจึงถือว่ามีของศักดิ์สิทธิ์อยู่เกือบทุก พื้นที่ของประเทศไทยเกือบจะทุกจังหวัดก็ว่าได้ ดังนั้นประเทศไทยจึงถือว่าเป็นประเทศที่มีพระพุทธศาสนานะคะอยู่อย่างหนาแน่นและก็ยังนับถือพระพุทธศาสนาอยู่แล้วก็ยังมีพระพุทธศาสนาที่มั่นคงอยู่แล้วก็ประเทศไทยถือว่าเป็นประเทศที่มีความโชคดีนะคะเพราะว่าหนึ่งฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารงอกงามอุดมสมบูรณ์และประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีสงครามด้วยนั่นเองนะฮะตอนนี้เพื่อนของพี่พรามอยู่ประเทศจีนพี่พรามมีเพื่อนอยู่หลายประเทศหนึ่งอัฟกานิสถานปากีสถานศรีลังกาจีนไต้หวันแล้วก็อินเดียนะคะแล้วก็
แอบมองสาวเหรอ แอบมองสาวเหรอ เธอบรรลุแล้วใช่ไหม
เวียดนามมาเลเซียอินโดนีเซียแต่ตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยก็คือคุยกันกับเพื่อนที่ประเทศอัฟกานิสถานกับปากีสถาน
คนนี้จะออกไปรายงานหน้าชั้นใช่ไหม
นะคะชื่อมุตตาฟากูเนอร์
เนี่ยคนนี้จะออกไปรายงานหน้าชั้น
อยู่ เมืองกูเนอร์ นะคะถามว่าเธอมีงานทำไหมตอนนี้เขาเรียนอยู่ปริญญาตรีเขาบอกว่าคนมีเงินเท่านั้นถึงสามารถที่จะเรียนในระดับมหาลัยได้และมหาลัยเขาน่ะคนเรียนได้จะต้องเป็นผู้ชายเขาห้ามไม่ให้ผู้หญิงเรียนเพราะผู้หญิงให้อยู่แต่ในบ้านเลี้ยงลูกมีสามีตั้งแต่เด็กนะคะแล้วก็เลี้ยงลูกไปไม่ต้องไม่ต้องอ่านออกเขียนได้ไม่ต้องมีวิชาความรู้อะไรแต่ผู้ชายก็คือต้องไปเรียนหนังสือนะคะดังนั้นการไปเรียนของโลกมุสลิมเนี่ยจะต้องเป็นคนมีเงินต้องเก็บเงินแล้วมีเงินแล้วพ่อแม่จะต้องส่งเสียซึ่งประเทศอัฟกานิสถานเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่มีแรงงาน เพราะยังไม่มีงานทำงานของเขาโดยส่วนมากเป็นงานอะไรคะรับถ่ายรูปเหมือนที่เราถ่ายแต่ก่อนเราถ่ายแล้วก็จะเป็นฟิล์มออกมาถ่ายแล้วเป็นฟิล์มออกมาสมัยแต่ก่อนเป็นแบบนั้นแล้วพวกเขาก็ยังใช้แบบนั้นอยู่แต่พวกเรานี่เอาโทรศัพท์มาแกล้ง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 เอาไปที่ร้านก็ออกได้เลยแต่พวกเขายังเป็นแบบแบบนั้นอยู่นะคะดังนั้นเขาจึงเป็นประเทศที่ค่อนข้างล้าสมัยค่อนข้างมากนะคะกว่าที่เขาจะก้าวเข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยต้องใช้ระยะเวลา อาจารย์คิดว่าต้องใช้ระยะเวลาเกือบ เกือบสามร้อยปีนะเอาถ้าอย่างเก่งๆก็ต้องสองร้อยห้าสิบปีอะต้องสองร้อยปีอะถึงประเทศของเขาจะเป็นเหมือนประเทศไทยได้ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับดังนั้นการที่ประเทศหนึ่งจะมีถนนลาดยางจะมีไฟฟ้าใช้ทุกครัวเรือนนะคะจะมีโทรศัพท์ใช้เกือบทุกคนได้แล้วก็ทุกคนจะได้รับการศึกษา